พายายติ๋มมาออกกำลังกายตอนเย็นๆดูบรรยากาศนะครับ นี่เขาเรียกว่า สวนแก่งดอนกลางจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ วันนี้วันที่หกนะครับวันที่หก มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ วันนี้ผมมาก็เป็นวันพฤหัสนะครับสบดีนะครับ อากาศดีครับแดดไม่เยอะแดดไม่แรงพอดีครับ เดี๋ยวเราจะไปตรงนี้เราจะเดินทาง ดูวิวไปก่อนครับแม่ไปคุณแม่สภาพน้ำเย็นๆก่อนเนี่ยข้าวกลับเร็วไร
โอ้สิเมื่อยยัง
เมื่อยกับไปนั่งผลยังเย็นลบมัก
เรื่องของเขาเขาได้ยินบ่เด่นบ่แม่นบ่บ่ได้ยินเด้เสียงเราแฮง
ผู้สาวใส่สองบอก เราจะเดินเข้ายังซุ้มดอกไม้กันแล้วซุ้มดอกไม้นะครับสวยๆนะครับ
ดอกกระดาษสวย
บรรยากาศสวยครับดอกเฟื่องฟ้าครับ ภาษาอีสานดอกกระดาษภาษาย่ายว่า นี่ครับสวนสวยมากเลยนะครับดูครับนี่ครับ บรรยากาศนะครับของจริงนะครับของแท้นะครับของแท้ไม่ใช่ของเทียมนะครับไปนะครับยายจัดไปนะครับของแท้นะครับ ดูบรรยากาศครับอือ ดอกเฟื่องฟ้านะครับ สีชมพูเลยครับถนนเส้นนี้สีชมพูเลยครับ สวยมากเลยครับสีชมพูสีชมพูเลยครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับสวนนะครับ สวนแก่งดอนกลางนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เป็นที่ออกกำลังกายนะครับเพื่อสุขภาพได้ดีมากครับ สีนี้ก็สวยครับสีออกเหลืองๆนะครับ สีออกเหลืองๆท้องฟ้าก็โอ้โหสีครามมากครับสวยมากครับ สีนี้ก็มีนะครับดูครับสีนี้ก็มีนะครับ
เปื่อยสีสีม่วง
สีนี้ก็มีครับ
โอ้ยตายก็มีแล้วนี่
สีนี้ก็มีครับสีสวยมากครับ colorful มากครับ colorful จัดเต็ม colorful จัดเต็มครับ ดูสีกันครับสีสันดีมากครับ
บ่แม่นต้นไม้บ่นี่จังตาย
สีสันสวยมากสีสันดีมากครับ colorful มากครับดูฝั่งตรงข้ามก็สวยมาก
เปื่อยนี่ไปทายต้นเปื่อยนี่ นี่นี่นี่หมากเปื่อยนี่ นี่เห็นบ่หน่วยเปื่อย นี่หน่วยเปื่อยเห็นบ่หน่วยต้นเปื่อย
สีสันมากครับสีสัน colorful มากยายก็มาชมนะครับดอกไม้
เปื่อยบ่นะ เปื่อยนี่เห็นบ่
แล้วก็ลูกนี่เขาเรียกลูกตะแบกนะครับลูกตะแบกลูกเปื่อยบ่
ลูกเปื่อย
ต้นเปื่อยกับต้นตะแบกบ่คือกันบ่
เดียวกันเลย
เดียวกันนะเนาะ ด้านข้างก็จะเป็นสระคูคลองนะครับรอบๆสวนนะครับ เป็นสระคูคลองแล้วบรรยากาศดีมากครับ
เขาโปวดจ้ะ นี่ งามเนาะ นี่
สีสัน colorful มากเลยมันเป็นดอกไม้ธรรมชาติมากเลยเนาะ
โอ้โปวดจ้ะ เดี๋ยวก็เป็นดอกนี่
อืมเป็นสีม่วงๆแตกออกเนาะ
เป็นหมาก
ดูบรรยากาศร่มรื่นนะครับบรรยากาศดีมาก เป็นสวน สุขภาพมากครับ แก่งดอนกลางนะครับ
ไปรถมากิ่งลงเลยมาแล้วก็กิ่งลงกิ่งลงเครื่องกิ่งลงเลย
หินขนาดใหญ่มันจะมาได้จังไดจะว่าพุ่นน่ะ
เอามาแต่เขาเนี่ยเนาะ
ว้ายพุ่นละยายเขาหินปูนพุ่นละยายสุดยอดแห่งบรรยากาศเลย location ดีมาก อืมดูผู้สาวคู่นุ่งผู้สาว
ว่าหน่อยหน่อย
ดงดอกดงดอกไอ้จำปาบ่เพื่อน ดงดอกจำปาครับ สะพาน สะพานวิวดีมากครับวิวดีมากเหมาะเหมาะแก่การถ่ายภาพมากดู location ดีมาก
กุหลาบก็ตาย
บรรยากาศเย็นดีว่ะ
โอ้พ่อใหญ่นั่นแน่แล้ว
อืม เรียนอยู่แดด
น้องอุสุปันลาผู้โคสสนั่นได้อีก
เออ
หลายต้นอยู่เต่ามา
อืมแค่เอานี่
อ้อมแต่พุ่น
แค่หน้าแค่หน้าโอ้ต้นแค่หน้าต้นแค่หน้า แค่ปลาแค่หน้านี่เด้หน่วยดอกมันนี่เด้ดอกมัน
เก่าขาว
อืมดอกมันนี่เด้
มีใครไม่เก็บ
อ๋อมีคนมาเก็บดอกดอกแค่หน้าแค่เอานี่แหละอันเดียวกันโอ้ดอกมันตอนเช้ามันจะออกตอนเช้าเช้าครับเอามาต้มแซ่บเพื่ออย่างนี้
บักเอียงเราลืมซื้อมันแล้วบ้านมีเหล้าคันเดียวที่แหละ จำบ่ได้
หลานข่อย
เราเป็นที่ตัด
ทางวิ่งทางออกกำลังกายทางจักรยานอยู่นี่หมดเพื่อสุขภาพออกกำลังกายแล้วก็มีข้อห้ามด้วยกฎที่การใช้สวนสาธารณะแก่งดอนกลาง มีกฎอะไรมั่งห้าม อะไรมั่งดูดีๆ ห้ามมอเตอร์ไซค์เห็นไหมวิ่งบนเห็นไหมห้ามสูบบุหรี่ห้ามทำอนาจารห้ามดื่มเหล้าห้ามทะเลาะเบาะแว้ง เราดูซากุระเมืองไทยซากุระไหมครับ สีเหมือนซากุระไหมครับมาสีออกชมพูชมพูด้วยครับ สวยด้วย ดอกสวยมากนะ ถ้าดูดีๆ ดอกสวยมาก เห็นไหมดอกสวยไหม สวยมากเลย สวยมากเลยนะครับ อืมนะครับ ดอกสวยมากครับ อืม
มันงามตายนั่น
พญาเสือโคร่งพญาเสือโคร่งหรือซากุระเมืองไทยเห็นไหมนี่เหมือนเลยซากุระเมืองไทย สีร่วงแล้ว มันเริ่มเบิดเบิดแล้วนี่ สวยมากครับ ดูครับ หาชมได้ที่แก่งดอนกลางเท่านั้นครับสวนสาธารณะแก่งดอนกลางเท่านั้นนะครับ สีสวย colorful มาก สีสวย colorful ครับ นี่ ดูความสวยงามนะครับของสวนนะครับ สวนสุขภาพนะครับ แก่งดอนกลางนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
เออเออเดินเจิมนี่ เออเดินเจิม เออ มันมีรถมันมีหลาย มีหลาย รถสดเออว่า ห้องวันเขาก็ยังเขาเขาเป่งกันดิ โอ้เขาเป็นหัวเอาเวลาเอาเวลา ซ่าก็ตามเมียมัน
นี่ก็เป็นผักนะครับผักขี้เหล็กนะครับผักขี้เหล็ก ผักขี้เหล็กนะครับขี้เหล็กนี่ขี้เหล็กที่นำมาแกงนะครับแกงใส่หนังหมูครับอร่อยมากนะครับใส่หนังเค็มนะครับอร่อยมาก เขาเรียกผักขี้เหล็ก นี่ก็เป็นศาลานะครับศาลา อเนกประสงค์นะครับเนี่ยสร้างขึ้นนะครับ มีแล้วก็จุดที่พักด้วยครับผู้มาออกกำลังกายนะครับจุดพักจุดนั่งพักนะครับ ออกจะย้อนแสงนิดๆนะครับอืม จะมีคนผู้คนมาออกกำลังกายก็จะมาจอดรถที่นี่เป็นลานจอดรถนะครับเยอะนะครับจอดได้เยอะนะครับทั้งรถยนต์รถจักรยานยนต์นะครับ ก็จะใช้ศาลานี้เป็นศาลาอเนกประสงค์นะครับซ้อมเต้นนะครับลีลาทำกิจกรรมต่างๆนะครับ ก็จะเห็นดังรูปภาพนี้ครับว่าเขาใช้ทำกิจกรรมอะไรมั่งครับหลายอย่างครับ กลุ่มลีลาศแก่งดอนกลางกาฬสินธุ์ก็จะมาใช้ศาลาอเนกประสงค์นี้นะครับก็ดูตามภาพนะครับ นี่ก็ ผักบุ้งตาหวานนะครับเยอะเหมือนกันครับ ผักบุ้งตาหวานเยอะเหมือนกันครับ เป็นผักที่ทานได้เหมือนกันนะครับมีวิตามินเอสูงนะครับอืมผักบุ้งตาหวานครับ
นั่งก็นั่งไง
ริมแก่งนะครับป้ายที่เป็นโลโก้นะครับชัดๆริมแก่งนะครับ สวยงามมากทีเดียวครับแล้วก็มีรูปปั้นศาลไม้ไผ่ด้วยครับ ตระกูลไดโนเสาร์ทั้งหลายแหละ ศิลปะจานดาวเทียมเก่าๆก็จะมาตั้งเรียงรายกันอยู่ที่นี่เลยนะครับ ก็จัดให้เป็นระเบียบก็ดูสวยงามดีนะครับแล้วก็วาดศิลปะลงไปนะครับ